มาดูยายรองเดือดนะคะ
ไม่อาย
เฮ้ย
หน้ามึน
เฮ้ยนี่ด่าลูกบ่
โอ้
เออจะไม่คุยกันแล้วเราผมพยายาม
ด่าเนี่ยนี่ด่า
ผมไม่คุยกับยายแล้วจริงเออ
ด่าด่าคนเชื่อเรื่องนี้ด่าตรงๆ
เราอะทำให้เขาดีกันมันดีกันอยู่แล้ว เอฟ ซี อย่ามาปั้น
เอา
อ่า
มาจกมามาจกหน้า
เออ
เอฟ ซีได้บัดนี้
ไม่ใช่หรอกมันทำให้ดีกันมันดีกันอยู่แล้วไม่อยากให้มีปัญหากัน
ใช
เอ่ อ
เนาะ
อย่าตั้งในปัญหากัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณบอสนาทีเนาะ
เออ เขาจะเอาเขาจะเอาคลิปจะจะมาโกด เอฟ ซี ค่อยละบัดนี้
โอ้โหได้อะไรกินคุณอนุวัฒน์กินข้าวเหนียวกับมืออีกแล้วนะคะ
ปลาครับปลาครับ กินปลา
ลุงพลลุงลุงลุง
จ้า
เอฟ ซี ลุง
ได้กินข้าวเหนียวกับปลานะคะนี่ค่ะกับข้าวนะคะ
ใช่เอฟ ซี ลุง ไป
กินข้าวแล้วค่ะอืมแม่บุญถินกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ
ได้ ผัดกะเพรา
กลัวเสื้อจะใส่ไม่ได้กินเยอะเดี๋ยวจะไม่
กินแล้วบ่เจ้ากินแล้วบ่ โอ้เสื้อสวยเนาะ
โอ้ยเสื้อสวย
โอ้
สวยมากเลยนะคะ
คนก็สวยครับ
โอ้โหสาขอบคุณค่ะ
มาทินโบนาทีมาลุไปเลย
โอ้โหนี่นะคะกับข้าวนะคะ
ลุลุงจะไปเที่ยวฮ่องกงเหรอ
มามามา มามากินข้าวด้วยกันยายมามามา
เรียกนางเอกกินข้าวเลย
นี่นะคะอ้าวเรียกอยู่นี่เด้
ฮะ ผิดอีกเราผิดอีกผมว่าอะไรกินกับเขานี่แหละ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อแม่ถินก็เอามาอยู่ได้ถ้าข้าวไม่พอเนาะ
มาเนาะ
เอามานะคะข้าว
ครับไม่เป็นไรหรอกครับไม่ยุ่งยากกับใครหรอกครับ
ข้าวสารไม่ได้เอามาแต่ข้าวนึ่งนี่แหละ
รถเขามีขายอยู่
บีบีไปก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะมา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  กินข้าวกันนะคะกินข้าวกันนะคะ ป้าท้ายบ้านจะกินตำถั่วนะคะป้าท้ายบ้านชอบกินตำถั่วนะคะ
ก็รู้ว่าเราไม่กิน
อะไรดูดูเอาเอง
กับปิ้งปลา ปิ้งปลาด้วยตำถั่วด้วยนะคะนี่ค่ะแม่ค้านะคะแม่ค้าก็ขายนะคะ
ค่อยเอฟ ซี ยายลงเด้อ พูด
อาหารแต่ละอย่างอร่อยมากๆเลยนะคะมาเด้อมาเด้อมากินข้าวด้วยกัน
พูดได้เลย ด่า มาด่าป่วนด่ามาด่ากลับ
อา อาหารเนาะเป็นตาแซ่บทุกอย่างนะคะ ปิ้งปลานี่แหละยิ่งเป็นตาแซ่บเนาะนี่นะคะ โอ้โห เขาก็เอาไปแล้วเนาะปิ้งปลาก็เอาไปแล้วนะคะมันอร่อยมากเลยนะคะปิ้งตับก็ย้ายใหญ่นะคะเนาะ อืมค่ะปิ้งปลานะคะมีทั้งทอดปลาทอดปลา เยอะแยะมากเลยนะคะกับข้าววันนี้นะคะ
เอาเลยค่ะขอบคุณมากเลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้ อนะคะวันนี้ก็มีกับข้าวนะคะ น่ากินมากเลยนะคะท่านใดอยากจะเอากับข้าว อย่างชนิดไหนเนาะก็มาเลือกชมเอาได้เลยนะคะมีเยอะนะคะมีส้มตำก็มีนะคะส้มตำก็มี ตำถั่วตำ อะไรก็มีหมดนะคะ น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะนี่แม่ดาเหมาะสำหรับปิ้งปลานี่นะคะแม่ดา จะเอาไปกินที่นะคะบ้านเนาะ กินที่นี่อิ่มก่อนนะคะวันนี้เพราะว่ายังไม่ได้กลับบ้านเนาะเพราะว่าตอนค่ำๆนั่นแหละถึงจะได้กลับกันนะคะ ใครจะตำกล้วยนะคะก็มีเนาะบาตำกล้วยก็มีนะคะ ตำกล้วยก็อร่อยมากเลยนะคะ นี่นะคะเป็นไก่บ้านๆนะคะไก่บ้านๆนะคะปิ้งปลาก็คงจะบ้านๆเราเนาะ น่ากินไปหมดเลยนะคะสาวบ้านกินข้าวหรือยัง นี่นะคะปิ้งปลาน่ากินน่ากินนะคะแม่ถิ่นก็ชอบปิ้งปลานี่แหละ เพราะว่าเนาะ ปิ้งปลานะคะ เป็นอาหารบ้านๆของเรานะคะเนาะ น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ ก็ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆก็กำลังกินอยู่นะคะแม่ถิ่นกินอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็มานะคะ ท่านใดสนใจเนาะอยากจะมาอุดหนุนแม่ค้านะคะ ที่หน้าศาลนะคะ ก็ นะคะ มาที่นี่ได้เลยนะคะ มีทั้งกล้วยนะคะ มีกล้วยตำกล้วยตำ ถั่วนะคะตำส้มตำนะคะ มีหมดนะคะที่นี่นะคะ ว่ามีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นก็มีนะคะ มีน้ำนะคะ เลี้ยงนะคะ ของคุณทองเพียรนะคะนะของคุณทองเพียรนะคะ เลี้ยงน้ำนะคะแม่ถิ่นก็ได้รับไปแล้วนะคะ ได้เอาไปแล้วนะคะ น้ำนะคะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็นะคะ มานะคะ ซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
มาแล้ว ให้กำลังใจกันนะคะ นี่นะคะยูทูบเบอร์ของเราก็อยู่ด้วยกันทั้งโน้นแหละเนาะ น่ารักกันทั้งนั้นเลยนะคะ นั่งนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ รอลุงป้านะคะ ที่ศาลมุกดาหารนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ โอ้โห สวัสดีค่ะอืม
สวัสดีจ้า
นึกว่าไม่ได้มา แล้วเจ๊
มา
เจ๊ไม่มา
เจ๊ เออดูลูกแล้วก็ดูแม่แล้วก็ดูร้านครับสามอย่าง
โอ้โห นะคะ เจ๊เป็นคนสวยนะคะ น่ารัก เข้าไปดูทีไรเนาะ ไม่เบื่อนะคะ ไปดูเจ๊ทีไรนะน่ารักมากเลย
เออ
หยิบจับอะไร โอ้ คล่องแคล่วมากเลย ทำอะไรก็อืม
อย่างนั้นแหละครับ คนทางกรุงเทพเขาจะอย่างนั้นแหละไม่เหมือนคนทางบ้านผม
อืม เนาะ
อยากดูอย่างเดียว
ฮะ
เอาแม่เอาลูกก็อยู่ในร้านแล้วก็ดูทีเดียว
<laughs> โอ้โห
แหม
โอ้ก็ครบหมดทั้งสามอย่างอยู่ที่เดียวกัน
น่ารักน่ารักมากๆเลยเนาะ อืม กินข้าวกินปลาหรือยังเนาะนี่
เรียบร้อยครับ
โอ้โห
วันนี้ผมไปกินปลาน้ำโขงมา
ปาดต่อ
อ่า ก็ เอ่อ
คงจะแซ่บแล้วเนาะ ปลาน้ำโขง
แซบแซบ
อ
เอ่อืเขาเอามาเขาเอามา
ม
คลุกคลุกเกลือแล้วมาเสียบไม้ย่างจีตัวประมาณเท่าหัวแม่มือนี่อร่อย
อืม นั่นแหละ โอ้
อ่า ถ้าเป็นที่บ้านผมเขาเรียกปลาดุก อ่า
แต่นี่ไม่ใช่เนาะ
แต่นี่เรามากินใกล้ๆน้ำโขงไงก็เลยเป็นปลาน้ำโขง
<laughs> โอ้ ค่ะ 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 อ๋อ กินข้าวกินแล้วเนาะ อ๋อ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ กินข้าวกันทุกคนแล้วนะคะ
จะหนิงงง
ฝั่งนี้ก็กินแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็มีน้ำนะคะ นี่นะคะ น่ารักกันทุกคนนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ
แอนมา
สมัครสมานสามัคคีกันนะคะ กินอะไรก็กิน แบ่งๆกันกินไปเนาะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะ มาดูแล้วนะคะ ฝั่งนี้กินข้าวอยู่นะคะ แต่แม่กินอิ่มแล้วนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ อ้าว
ยายเอาอะไรไม่ถึงบอกเด้อยาย
นี่นะคะ ฝั่งนี้ยังไม่อิ่มอยู่นะคะ มีน้ำกันหรือยัง
เออ น้ำยังไม่ได้ นี่หนูเอาน้ำแดง
น้ำ น้ำยังไม่ได้
น้ำแดงโซดามะนาวอะไรน่ะ
เหมือนกันนะขาสองเนาะ
สอง
แล้วใครเอาอะไรอีก
ยายลองเอาน้ำยัง
แกไม่มีมะนาว
ยาย เอาน้ำดื่มยัง ยังเหรอ
เดี๋ยวค่อยจัดการนะคะนี่นะ
เออเดี๋ยวไปจัดการ
สองแก้วนะคะแดงโซดามะนาว ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมเด้อนะคะมาให้กำลังใจนะคะ
ใครบ้าง
กดไลค์กดติดตามมากับพี่แดงพี่แดงมาส่งมากันสี่คน
ไม่รู้หรอก
<laughs> นี่นะคะมากับมาดามจำลองนะคะวันนี้
เขาก็ยังไม่รู้ใส่ยายอ่ะ เพิ่งมากำลัง
สวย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 นะคะกินข้าวกันนะคะ
ว่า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 จะไปกินน้ำไม่ใช่สมอนกินบ่ไปหรอก
ขอบคุณ ปาดปาดปาดเจ้าก็ได้เนาะ
ยังว่าส่งหลาย
แม่น่าเกลียดขนาดนั้นเลยบ่ชีวิต
<laughs>
บ่กับผม
เขาเขาว่าเล่นซื่อๆ
ตอนแรกผมนั่งอยู่ข้างไม่จำลองอ่ะนะ ผมลุกเอาของไปไว้แม่สมอนแล้วมานั่งก่อนเลยบ่ไปแล้ว
ปาดปาดชิดก็ว่าไป เนาะ <laughs> บ่ต้องกินเด้อเจ้ามื้อนี้เด้อ
คอยแวะทุกวง
คอยสิให้ยายสมอนนั่งอยู่หั่นละประจำเจ้าบ่ต้องไปกิน
คอยย่างวงนั้นวงนี้คอยก็อิ่มหรอก
<laughs>
คอยบ่ยากหรอก
เออก็หยอกหยอกชิดปากแปรนะคะวันนี้เนาะอืมก็สนุกสนานนะคะกันทุกคนนะคะทุกช่องเนาะขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
แซ่บปะ
ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะดูคลิปดูโฆษณาแล้วก็ ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆ ที พี Coffee ที พี Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยเด้อค่ะวันนี้เนาะขอให้นะคะท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ